สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิดานิ SOAP Expert นะคะ วันนี้ครูดานิก็มาตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะคำถามวันนี้เป็นของใครนะคะ เรามาดูกันจากคุณตุ๊กตาจังหวัดระยองนะคะ คุณตุ๊กตานะคะ ถามครูดานิมาว่าที่วัดอุณหภูมิสำหรับทำเบสทำสบู่ควรใช้แบบไหนดีคะว้าวขอบคุณคุณตุ๊กตามากเลยนะคะ ที่ถามครูดานิเข้ามานะคะ คุณรู้ไหมคะครูดามีคนถามครูดานิมาเกี่ยวกับเรื่องที่วัดอุณหภูมิสำหรับสบู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ หายากมากนะคะ แล้วก็ที่วัดอุณหภูมินะคะ ก็ก็ไม่รู้จะใช้แบบไหน ที่วัดอุณหภูมิที่ใช้วัดตัวตอนนี้ที่วัดหน้าผากเราอะสามารถใช้วัดในการทำสบู่ได้ไหม มีคนถามมามากเลยครูดานิจะตอบคุณอย่างนี้นะคะ ที่วัดอุณหภูมิสำหรับทำสบู่สำหรับทำเบสนะคะ ควรจะเป็นที่วัดอุณหภูมิที่สามารถวัดได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ องศาเลยค่ะนะคะ ส่วนมากที่วัดอุณหภูมิที่ตัวเราที่เขาเอามาเอามาวัดที่ตัวเราที่หน้าผากเนี่ย มันจะวัดอุณหภูมิได้แค่ประมาณ สี่สิบ องศาค่ะนะคะ ไม่เกิน สี่สิบ นะคะ พวกนี้จะใช้ไม่ได้ เพราะเวลาคุณวัดน้ำด่างอ่ะ มันจะขึ้นแค่ สี่สิบ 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 มันไม่เกินเท่านี้ เพราะว่าที่วัดอุณหภูมิเขาตั้งค่ามาแค่ สี่สิบ องศานะคะ ที่วัดอุณหภูมิตัวเราอะค่ะ เขาตั้งค่ามาแค่ สี่สิบ องศา ฉะนั้นในการเลือกวัดที่วัดอุณหภูมิ คุณจะต้องอ่าน อ่านเขาเรียกว่าอะไร อ่านคุณสมบัติของที่วัดอุณหภูมิก่อนว่า สามารถวัดได้ถึงกี่องศา ต้องสามารถวัดได้ถึง สี่สิบ องเอ้ย สี่ร้อย องศานะคะ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย องศานั่นแหละ คุณซื้อมาเลย ซื้อมาสำหรับวัด น้ำด่างในการทำเบสทำสบู่เลยนะคะ ซึ่งครูดานิจะแนะนำเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะคะ ที่ใช้มือกดกดกดนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็เอามาวัดดูนะคะ ถ้าเรากดวัดที่ตัวแล้วมันเกิน สามสิบห้า หรือว่าเขาเขียนว่าที่วัดอุณหภูมินี้สามารถวัดได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ องศา หรือสามารถวัดได้ถึง สองร้อยห้าสิบ องศา คุณซื้อมาเลยค่ะ นั่นหมายความว่าที่วัดอุณหภูมินั้นสามารถวัดน้ำด่างในการทำสบู่ได้นะคะ อย่าซื้อผิดนะคะ มีหลายคนซื้อผิดมากเลยนะคะ ไปซื้อที่วัดอุณหภูมิสำหรับวัดอุณหภูมิตัวเรานะคะ สรุปง่ายๆ ที่วัดอุณหภูมิมันจะมีที่วัดอุณหภูมิสำหรับวัดอุณหภูมิตัวเรากับวัดอุณหภูมิน้ำด่าง หรือวัดวัดอุณหภูมิน้ำอะไรพวกนี้นะคะ ที่สำคัญคุณให้คุณดูว่าที่วัดอุณหภูมินั้นสามารถวัดได้สูงสุดเท่าไหร่ ถ้าสามารถวัดได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ องศา ห้าร้อยองศาหรือสองร้อยห้าสิบองศาคือร้อยขึ้นอ่ะ คุณซื้อมาเลยนะคะแต่ถ้าสามวัดได้แค่สี่สิบองศาไม่ต้องซื้อค่ะเสียดายตังค์นะคะอันนี้ก็เข้าใจแล้วนะคะสำหรับที่วัดอุณหภูมินะคะแต่บางคนนะคะใช้ที่วัดอุณหภูมิที่แบบจุ่มๆลงไปในน้ำอ่ะอันนั้นครูดานี้ไม่แนะนำนะคะจะแนะนำที่วัดอุณหภูมิที่เป็นดิจิตอลจะดีกว่าอุณหภูมิที่จุ่มลงไปในน้ำอะค่ะโอเคเวลาเราจุ่มลงไปแล้วเราต้องไปล้างต้องไปเช็ดเราก็ต้องไปจุ่มอีกอันอีกอันอีกอันมันเสียเวลานะคะเอาที่วัดอุณหภูมิที่กดกดแล้วอุณหภูมิขึ้นดีกว่าแบบดิจิตอลนะคะใช้งานง่ายนะคะตอนนี้ราคาก็ถูกลงแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะคะสามร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อยลองไปหาใน Lazada ดูมีขายอยู่หลายร้านครูดานิเปิดทีไรก็เจอทุกทีนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคุณตุ๊กตาจังหวัดระยองที่ถามครูดานิเข้ามานะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทำสบู่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะอยากจะทำสบู่ใช้สบู่ขายเองหรืออยากจะสร้างอาชีพจากการทำสบู่แล้วยังไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีความรู้พื้นฐานแต่อยากทำครูดานิแนะนำนะคะคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะเป็นคอร์สออนไลน์ที่ครูดานิเปิดสอนนะคะสอนทำสบู่สอนทำครีมสอนทำเบสใสเบสขุ่นสอนทำสารสกัดนะคะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคลิปอยู่ในคอร์สนี้มันคุ้มสุดคุ้มในราคาหลักพันนะคะนะคะแต่ถ้าใครนะคะไม่อยากจะเรียนคอร์สออนไลน์อยากจะแบบจับต้องได้นะคะก็แนะนำคู่มือเล่มนี้เลยนะคะคู่มือการทำเบสสบู่และสบู่กลีเซอรีนนะคะคู่มือเล่มนี้เป็นคู่มือที่ครูดานิทำออกมาสำหรับนะคะเอ่อคนที่นะคะอยากจะทำสบู่ได้อยากจะทำสบู่เป็นนะคะและไม่มีพื้นฐานอะไรเลยคุณไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกแค่คุณมีคู่มือเล่มนี้คุณก็สามารถทำสำเร็จได้ในครั้งแรกที่คุณลงมือทำเลยนะคะครูดานิจะกระซิบบอกคุณแบบนี้นะคะครูดานิทำเบสมานะคะ ผิด ทำเบสเสียไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ หม้อเลยนะคะฝ่าจะสำเร็จได้ฉะนั้นคุณไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนครูดานิแค่คุณมีคู่มือเล่มนี้คุณสามารถทำเบสได้ในสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณลงมือทำเลยนะคะก็นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเพจครูดานินะคะไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ ทุกคำถามของคุณมีคำตอบนะคะถามกันมาใต้คลิปนี้แล้วครูดานิจะมาตอบคุณแบบฟรีๆกันไปเลยนะคะแต่ถ้าใครอยากจะถามส่วนตัวได้คำตอบเดี๋ยวนั้นนาทีนั้นนะคะ ทุกคำถามของคุณมีคำตอบเพราะครูดานิเปิดคอร์สนะคะรับปรึกษานะคะรับปรึกษาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการทำสบู่นะคะ นะคะ มีค่าใช้จ่ายค่ะ ปรึกษากันหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณจะได้คำตอบเดี๋ยวนั้นแบบทันทีทันใด แต่ถ้าคุณไม่อยากจะเสียเงิน อยากจะได้คำตอบแบบฟรีๆนะคะ ก็รอครูดานิมาอัดคลิปตอบให้กับคุณแบบนี้นะคะ คุณจะได้คำตอบแบบฟรีๆกันไปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย